นี่ทุกคน
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับอยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวหลายตัว อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับสำหรับวันนี้เราจะทำว่าวตัวที่ ห้าตัวที่หกนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้บังเอียดทำว่าวอะไรบังเอียดได้เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็บังเอียดจะมาเรา ไม้ไผ่นะครับแล้วก็ไม้ก้านเหนาหลายคนก็อยากดูไม้ก้านเหนาแบบเต็มๆไม้ก้านเหนาก็คล้ายๆกับใบปาล์มนะทุกคน คล้ายๆใบปาล์มนะทุกคนหรือว่าบางที่เขาเรียกว่าต้นชกนะครับก้านชกนี่มันเหมือนเรียกก้านเหนานะครับเพราะว่ามันอยู่ตามเขานะครับแล้วก็มันคล้ายๆลูกเตาร้างกันทุกคนเออ โอเคใบมันคล้ายๆใบปาล์มนะแต่ว่ามันมีลักษณะยาวกว่า ยาวกว่าแล้วก็ ดีกว่าด้วยทุกคนใบมะพร้าวใบปาล์มใช้ได้หมดนะเอามาทำนะเนี่ยเดี๋ยวพอเราแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราจะมาต่อกันเป็นสองอันอ่านี่ทุกคนความอ่อนมันคืออยู่ในระดับหนึ่งซึ่งไม่แข็งมาก แต่ว่าอ่อนใช้ได้แต่ว่าบนกับลงแรงๆไม่ดีนะทุกคนแนะนำนะแล้วก็ไม้ไผ่บางทีก็จะใช้ไม้ไผ่ไม่แก่มากอืมเพราะว่าพอมันอ่อนมันจะเบา เพราะไอ้พอมันพอมันเหี่ยวแล้วมันจะเบาทุกคนคือใช้ก้านเหนาได้ถ้าเราใช้แก่ๆมันจะมีน้ำหนักพอมีน้ำหนักมันไม่ไม่เหนามันขึ้นไม่ค่อยดีพาไม่รอดเราก็เลยใช้แบบ อ่อนๆหน่อยแล้วก็ เขียวๆนิดนึงให้มันมีน้ำหนักนิดหน่อยแล้วก็เราเอาเล็กๆนะครับแล้วก็มาทำกันเดี๋ยววันนี้เรามาทำว่าอะไรเรามาดูกันหลายคนก็ขอกันเข้ามาเยอะบางทีก็จะ ทำให้ดูทุกคนอ่านี่ทุกคนเราปอกใบมันออกนะครับเดี๋ยวบางเอียดขออนุญาตปอกใบสักแปดสิบวัน นะครับแล้วก็มาดูกันตอนนี้บางเอียดขึ้นโครงเสร็จแล้ว บางเอียดจะให้ดูนะว่าบางเอียดจะทำว่าอะไร โอเคบางเอียดขออนุญาตลอกลอกอันนี้ก่อนนะบางเอียดคิดไม่ออกก็เลยต้องลอกทุกคนเฮ้สวยเจ๋งเป้งไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้บางเอียดก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองตัวเหล่า แค่ตายแล้วบางเอียดแล้วก็ยังเหลือติดกระดาษเดี๋ยวให้ดูโครงก่อนนี่ทุกคน เป็นว่าอะไรใครรู้จักบ้างเดี๋ยวบางเอียดจะให้ดูอีกทีหนึ่งมา นี่ทุกคน บังเอียดทำว่าวควายแล้วตามคำขอ แล้วก็ว่าวเวียดนามมาทุกคนมาดู ว่าจะสวยสักแค่ไหนนี่ สวยแหละถ้าบังเอียดทำมันต้องสวยอยู่แล้วใช่ไหม โอเคเจ๋งเป้งนี่ว่าวควาย นี่ว่าวควายแล้วนี่ก็ว่าวเวียดนาม เจ๋งเป้ง yes bro โอเคทุกคน เดี๋ยวไงขอติดกระดาษสักสามสิบวันแล้วมาดูกันตอนเสร็จทุกคนเชงเป้ง โอเคทุกคนตอนนี้บังเอียดก็ติดว่าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ ว่าวควายบังเอียดเทมเทมเทมสวยไหมตา
สวย
เจ๋งเป้งเลยไหม
เจ๋งเป้ง
นี่เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูคร่าวๆก่อนโอเคเราเอาถือไป เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะว่าควายบังเอียดสวยแค่ไหนนะทุกคน เอามาตาตากล้องเดี๋ยวเราถ่ายน้องๆดูก่อนมา โอเคบังเอียดจะถ่ายแล้วกล้องน้องๆดูก่อนว่าว่าวควายบังเอียดสวยแค่ไหนนี่ สวยมาก แต่ตอนนี้ยังไม่ใส่ธนูนะทุกคน เดี๋ยวพอใส่ธนูเดี๋ยวมันจะไถได้อีกทีหนึ่ง นี่คนอือหือ ว่าวควายสุดบังเอียดท้ายเล็กมากไปเดี๋ยวเราไปลองกันเอาบังตะเดี๋ยว เอาบังตะถือกล้องโอเคตากล้องสวยรีบบ้านเอาเชือกมา เดี๋ยวนี้เราเล่นแบบนี้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวเรายืนยืนถือแบบนี้เลยก่อนนะมันขึ้นไหมนะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอ้ เดี๋ยวเราทำขี้ลำแกเลย โอเค มาทุกคนห้าสี่สาม สองหนึ่ง action โอ้ขึ้นดีมา เรามาเล่นกันเลย นี่คนโอ้ตาขึ้นดีเลยอะตาเฮ้ย ตา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราจะให้สายเลยดีกว่าเฮ้ยเริ่มเกี่ยวแล้ว เริ่มเกี่ยวแล้วทุกคน ไม่ต้องมาโบไม่ต้องมั่ว โบมั่วเองนะตาเนาะ ไม่ขาดใช่ไหมน้องตา
ไม่ขาด
นี่นะ
นี่
มารีบฟันน้องเบาเลยรีบฟันด้วย โอเคเอามังตะไปบนไม่เก็บตีก็เอง มาทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง อ่านี่ทุกคนวิธีการเล่น นี่เราให้ลูกพี่ไปบน ได้ลูกพี่อย่าไกลเร่งได้ พร้อมไหมพร้อมบน โอ้โหตาโอ้โอ้ตาขึ้นดีโอ้ควายบังเอียดขึ้นโคตรรวยเลยทุกคน โอ้โห ขึ้นสวยมากเลยเอาดิปานถือ เอาถือลูกถือ โอ้ขึ้นดีมากทุกคนเอาเอากุ้มกุ้มขอแข้งกันเตอ โอ้ ขึ้นดีมากทุกคนดู โอ้โห เดี๋ยวป้าไปโยนให้ถือนี่ถือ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 เดี๋ยวป้าโบนให้ไป
เบียดเบียดไป
โอเคโอเคแป๊บหนึ่งทุกคนตัวนี้ก็ลอยลอยหมดแล้วมังตะถือตัวนี้ก่อน มังตะถือตัวนี้ก่อน โอเคตอนนี้เราพักว่าวมาเยอะแยะมากเลย รีบปานถือเชือกไว้นะเดี๋ยวป้าโบนให้ เดี๋ยวป้าโยนให้เดี๋ยวป้าเป็นแป๊บนึงอย่าดึงอย่าดึง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวป้าโยนให้ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวป้าเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ป้าเดี๋ยวหยุดหยุดก่อนลูกหยุดก่อน โอเค โอเคพร้อมไหม วิ่งเลย โอ้ขึ้นไปเลยทุกคนมาคุยพอแล้วทุกป้านหยุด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 ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวป้าไปถ่ายให้ โอ้ขึ้นดีบ้างทุกคน เป็นไงทุกป้านขึ้นดีไหม ขึ้นดีไหมลูก
จากวันจากนี้
โอ้โหขึ้นดีครับทุกคนดู ว่าวควายธงชาติไทยของบังเอียด เดี๋ยวไปถ่ายข้างในดูนะ โอ้โหมันค่อนข้างจะเบาหัวอีกนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่ใส่ธนูให้เขานะ โอเคเดี๋ยวให้ป้าถือได้ป้าถือนี่ปันบนนะ อะไรเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวป้าอะไรก่อนลูก เดี๋ยวป้าแต่งไม้ตัวหัวก่อนนะที่จริงเราใส่ธนูก็สวยนะทุกคน เราใส่ธนูให้มันก็สวยใช่ไหมเอาที่ฟันถือนี่นะถือที่เอวมันดีเดี๋ยวป้าป้าบอกว่าบนก็บนเลยนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงลูกแป๊บนึง โอเคนิพานพร้อมไหมอย่าไปเลยลูกอย่าไปเลยอย่าไปเลย โอเคบน โอ้ทุกคนโอ้โอ้โอ้ โอ้ขึ้นโคตรดีทุกคนดู โอ้ทุกคนดูโอ้โหโอ้โดนลมเลยทุกคนโอ้โห โอ้โหโอ้โหแทงแทงโอ้ทุกคน โอ้แทงดีมากเอาถือเดี๋ยวป้าไปอยู่ไหน เพราะว่าเราปล่อยลมนิดหน่อยนะทุกคนเราไม่กล้าปล่อยลมเยอะเพราะว่า นี่ทุกคน เราไม่กล้าปล่อยลมเยอะเรากลัวมันขาดนะเพราะเราใช้ใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าบนให้เดี๋ยวป้าบนให้ เดี๋ยว ยับมาได้ยับมาได้เดี๋ยวป้าบนให้ ครับผม ลูกบังเหียดมั่วมากเลยนะ เดี๋ยวป้าบนให้มาเร็วยับมา เดินมานี่ก่อนเดินมานี่ก่อน เดินมาครับป้าก็ไม่ได้เดินมาเดินมาเดี๋ยวก่อน มาทุกคนเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนะไม่ฟันนะ ห้าสี่สามสองหนึ่งวิ่ง ไปแล้ว โอ้โหขึ้นสูงเลยทุกคนดู ขึ้นดีมากทุกคนโอ้โหตาเป็นไงตัวนี้ โอ้โห แต่ว่าเราให้สายนิดหน่อยพอ ถ้าให้สายเยอะนี่คือแบบขาดแน่นอนทุกคนเพราะมันเป็นสายได้ นี่คนโอ้ยพอก่อน โอเคตะ ตะ ตะมาบนดิ ฟาน เอาให้บังฟันตะบนนะ บังฟันตะถึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าตื้อเองลูกมา
อย่าว่าถือเถือ
โอเคโอเคเดี๋ยวป้าบนนะมันขึ้นก่อนเดี๋ยวป้าที่ฟานตื้อโอเคไหม มาตะยับไปเลย กลับไปเลยลูกเราอยากไปเลยแล้วทุกคน เพราะว่าเราจะดูว่ามัน ขึ้นติดลมแล้วมันจะอยู่ยังไงทุกคน มาเรามาลุ้นกัน ไปเลยตะ มันน่าจะขาดไหมไม่รู้นะ
ไปกัด
ไม่ขาดเดี๋ยวไปเลยเฮ้ย หล่นนะทุกคนโอเค พอ หันแอ่งแย่อยู่ตะ ไอ้ตรง ไอ้ตรงลูกพี่ ตรงแล้วยัง มีลมแล้วยัง บน โอ้โห ครับผม
ยังไงวันถือ
เดี๋ยวมันไม่โดนลม โดนลมแล้ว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  โอ้โหโดนลมแล้วทุกคน อืม
เอียบ
ครับผม
ให้วันถือ
โอ้น้องฟันถือเอาถือ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดอกแรกเฉียวแล้ว
อืม
เอาฟันถือ
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ถือไว้ถือไว้ถือไว้ ขึ้นดีไหม
ขึ้นขึ้นไป
ขึ้นดีไหม
อย่าว่าจะกัด
ขึ้นดีไหมเป็นไง้
เฮ ย
โอ้โหทุกคนขึ้นสวยมากเฮ้ยลิฟานเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยขึ้นหน่อยทุกคนดู โอ้โห อย่างเท่เลยทุกคนเป็นไงกันใจตัวนี้ สามพันแปด ทุกคนมันขาดมันขาดไปแล้วทุกคนตามก่อน เฮ้ย เรียบร้อย เล่น้องเล่น้องเดี๋ยวไว้เปล่าทุกคน มันขาดทุกคน มันค้างแล้วเดี๋ยวมันจัดการเอง
เอียบเอียบมันติดไปแล้ว
ถ้าอะไรอยู่ข้างต้นไม้แล้วเดี๋ยวมันไปเอาก่อน มันขาดวินาทีสุดท้ายพอดีทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเก็บเป้าก่อนนะโอเคมารีบมาอยู่นี่ก่อนลูก โอเคเดี๋ยวป้าจะไปเก็บเป้าก่อนตะ เมื่อกี้ในความพยายามของบังเอียดนะครับ ลูกก็มั่วๆอยู่เมื่อกี้เนี่ยทุกคนได้มาแล้วว่าควาย ของเราทุกคนนี่ ได้กลับมาแล้วแล้วก็ อี พี หน้าเรามาชมตัวนี้กันตัวนู้นก็เดี๋ยวบังเอียดจะไปเอาลงนะเพราะว่ามันขึ้นค้างคืนสามสิบวันแล้ว โอเคเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาลุ้นตัวนี้กันว่าจะขึ้นไหมฝากกดไลค์กดแชร์และตามไปเลยคลิปอื่นจริงไม่เป็นผู้สวย